ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GM Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา เข้าสู่ช่วง Stock Focus แล้วค่ะ พบอาจารย์สิบประกรณ์ขาวสะอาดนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
ครับ สวัสดีครับน้องจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นไง
โอ้เมื่อวันศุกร์คริสต์มาสอีฟพอดีเลยฝรั่งเป็นยังไงกันบ้างไปแล้วคะอาทิตย์นี้
อ่าฮะ <laughs> ฝรั่ง หนีไปแล้ว
ดีไปแล้ว
<laughs> volume ของการเทรดของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็เบาบางลงแล้วก็มีการขายสุทธิประปราย
ค่ะ ไป holiday เรียบร้อยแล้ว
ไป holiday เรียบร้อยแล้ว volume ของตลาดก็เฉลี่ยต่อวันก็ลดลงมาเหลือประมาณสัก20,000 ล้านนะครับ
ครึ่งหนึ่งนะคะ
ครึ่งหนึ่งหายไปค่อนหนึ่งนะครับนะแล้วก็นักทุนประเภทกองทุนก็เริ่มที่จะค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังเป็นนักทุนรายย่อยนะ <laughs> ไม่มีวันหยุดนะก็ยังพัวพันสนุกทุกวันนะแล้วก็พยายามที่จะหาหุ้นเข้ามาเล่นเป็นการข้ามเวลากันนะฮะตัวหนึ่งที่มีคำแนะนำจากทางด้านโบรกเกอร์เนี่ยนะก็คือตัวของ
ไม่มีวันหยุด สนุกทุกวัน ค่ะ ค่ะ
True
ค่ะ
นะก็จะเห็นว่าตัวของ True เนี่ยตลอดปลายสัปดาห์เนี่ยปริมาณการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างจะหนาตา แล้วก็ราคาก็ขยับปรับขึ้นมาเฉียด7
อืม
บาทเหมือนกัน
ค่ะ
นะก็เป็นการเล่นเก็งกำไรนะของบรรดานักลงทุน
อืม
ชาวไทย
ค่ะ
<laughs> นะที่ยังคงมองกันในเชิงของเทคนิค
อืม
แล้วก็มองกันในเชิงของ story ในปีหน้า แต่ว่าพูดถึงปีหน้าน้องจอยนะบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยก็เริ่มออกมาสร้างมุมมองกันแล้วว่า
ค่ะ อืม
ตลาดทุนบ้านเราเนี่ยในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะเขาก็มองดูว่า ตอนนี้ออกเป็นสองค่ายนะ
ค่ะ
บางค่ายก็บอกว่าปีหน้านี่ครึ่งปีดูไม่ดีนะเขามองงั้นนะครึ่งปีแรกเขาบอกว่ามองไม่ดีดูไม่ดี
อ๋อครึ่งปีแรกเนี่ยเหรอคะ ทำไมอะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจของอเมริกาฟื้นได้จริงเนี่ยเม็ดเงินมันจะไหลออก
ค่ะ อ๋อ มันจะไปอเมริกา
นะจาก ไปอเมริกาไปยุโรปแทน
เออ ตอนนี้อเมริกามันค่อยๆดีนะ
มันก็ค่อยดีขึ้น เขาบอกให้มองตรงจุดตรงนี้ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของ
ค่ะ
fund flow เนี่ยต้องสังเกตให้ดี
ค่ะ
นะถ้าหากว่า fund flow ออกนะค่าเงินของเราอ่อนลงนะบอกว่าตลาดทุนบ้านเราก็อาจจะตกอยู่ในภาวะที่ไม่ค่อยสู้จะดีนะ
อื ม ค่ะ
แต่อีกค่ายหนึ่งบอกว่าโอ้โหปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีทอง ปีกระทิงดุกระทิงหนุ่ม จะเข้ามาตั้งแต่ต้นปีเลยเขามองดูจากในเรื่องของผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนที่มันจะโตจากไตรมาส
อืม ค่ะ
4 ในปีนี้
ค่ะ
เลยเถิดไปถึงไตรมาส 1ไตรมาส 2 ครึ่งปีแรกเนี่ยในปีหน้าโตสุดๆเขาว่างั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวค่า
อ๋อ
PE ของตลาดโดยรวมเนี่ยมันก็จะถูกกดลดลงมา ด้วยผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนที่ค่อนข้างจะเติบโต
อืม
นะดังนั้นเนี่ยตลาดทุนบ้านเราเนี่ยก็เลยน่าพิสมัย
อืม
น่าที่จะเข้าไปนะสะสมในช่วงเวลานี้ แล้วก็ไป take profit ทำกำไรใน ครึ่งปีแรกของปีหน้า
แต่ทีนี้น่าคิดสิคะพี่หนุ่ยเพราะเล่นแนะนำคนละขั้วกันสองขั้วแล้วเราเอาไงอ่ะ
คนละขั้ว <laughs> เราก็ต้องใช้วิจารณญาณผมต้องบอกว่านักลงทุนที่ดีเนี่ยนะฮะต้องพยายามวิเคราะห์บนบทวิเคราะห์ให้ได้ นะ
วิเคราะห์บนบทวิเคราะห์ให้ได้นั่นหมายถึงว่าทำมันทั้งสองอย่างเลยกระจายความเสี่ยงหรือไงคะ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เช่นนั้นนะไม่ใช่เช่นนั้นนะเราคงจะต้องมองว่าความเป็นไปได้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยชั่งกันอยู่ตรงไหนน้ำหนักมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ อืม
ถ้าหากว่าเป็นในมุมคิดมุมมองของผมเนี่ยผมก็เชื่อว่าสมมุติถ้าอเมริกาฟื้นจริงเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีนะฮะของเศรษฐกิจโลกนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็คิดว่าคงจะไม่เร็วปานนั้นนะฮะ
อืม
ก็คงจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแล้วก็เม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในบ้านในเมืองเราเนี่ยตัวแปรสำคัญตัวแปรหลักก็คงจะมองในเรื่องของค่า
อืม
PE เพราะตลาดทุนในภูมิภาคเอเชียเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยมันก็มีสินค้าที่คล้ายคลึงกันเช่นพลังงานกลุ่มพืลังงานก็คล้ายคลึงกันแต่เพียงว่าผลประกอบการของเราเนี่ยนะ
ค่ะ อ ม
มันจะดีกว่าเขาหรือเปล่า
เท่านั้นเอง
นะก็ดูกันเปรียบเทียบกันที่ PE ดูกันที่
ค่ะ
yield แต่เราก็ยังคงเชื่อว่า
ค่ะ
PE ในตลาดทุนบ้านเรานั้นยังค่อนข้างต่
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะดึงดูดเขาเข้ามาไม่ว่าจะเศรษฐกิจเขาจะดีขึ้นหรือจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ
ำ ถูกต้อง ครับผมถูกต้อง
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็คือมุมมองที่น่าสนใจนะคะในช่วง Stock Focus แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกองทุนรวมระดับมืออาชีพนะคะ
ครับ
ถือหุ้นใหญ่โดยกระทรวงการคลังก็คือทาง
อือฮึ
MFC ค่ะในช่วง MFC Money Guru วันนี้ดร.สุภกรสุนทรกิจจะมาแนะนำเรื่องการวางแผนการลงทุนต้อนรับปีกระต่ายที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ
อ่า ครับ